วัดพระแท่นศิลาอาสน์ เดิมชื่อวัดมหาธาตุ ตั้งอยู่บนเนินเขาเต่า หรือเขาทอง บ้านพระแท่น ตำบลทุ่งยั้ง อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ วัดพระแท่นศิลาอาสน์ เป็นวัดโบราณ ไม่ปรากฏหลักฐานว่าผู้ใดสร้างและสร้างเมื่อใด ในศิลาจารึกครั้งกรุงสุโขทัย ก็ไม่ปรากฏข้อความกล่าวถึงวัดพระแท่นศิลาอาสน์ แต่เพิ่งมีปรากฏในหนังสือพระราชพงศาวดารในรัชสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ พระองค์ได้เสด็จนมัสการพระแท่นศิลาอาสน์เมื่อปีพ.ศ. 2283 จึงแสดงได้ว่าพระแท่นศิลาอาสน์ได้มีมาก่อนหน้านี้แล้ว จนเป็นที่เคารพสักการะของคนทั่วไปอย่างกว้างขวาง และทางราชการได้นำพระแท่นศิลาอาสน์ไปประดิษฐานไว้ในตราประจำจังหวัดอุตรดิตถ์ แสดงถึงความศรัทธาเลื่อมใสและความสำคัญขององค์พระแท่นศิลาอาสน์ได้เป็นอย่างดี พระแท่นศิลาอาสน์เป็นพุทธเจดีย์เช่นเดียวกับพระแท่นดงรัง เป็นที่เชื่อกันแต่โบราณว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ในภัทรกัปนี้ได้เสด็จมาและเสด็จมาประทับนั่งบนพระแท่นแห่งนี้เพื่อเจริญภาวนาและได้ประทับเวลาที่ตรัสรู้แล้วเพื่อโปรดสัตว์ ซึ่งแสดงว่าพระแท่นศิลาอาสน์นี้มีประวัติความเป็นมาอย่างต่อเนื่องในพระพุทธศาสนาอย่างยาวนาน ตัวพระแท่นเป็นศิลาแลง มีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดกว้าง 8 ฟุต ยาวประมาณ 10 ฟุต สูง 3 ฟุต ที่ฐานพระแท่นประดับด้วยลายกลีบบัวโดยรอบ มีพระมณฑปศิลปะเชียงแสนครอบอยู่ภายในพระวิหารวัดพระแท่นศิลาอาสน์
อยู่ฝั่งโน้นมองฝั่งนี้ถ้าอยู่ฝั่งนี้มองฝั่งโน้น
ตามประวัติ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงสันนิษฐานว่า พระแท่นศิลาอาสน์อาจมีมาก่อนแล้วช้านาน ก่อนที่พระเจ้าบรมโกศเสด็จไปบูชา เพราะพระแท่นศิลาอาสน์อยู่ริมเมืองทุ่งยั้ง ซึ่งมีมาตั้งแต่ครั้งสมัยอาณาจักรเชียงแสนก่อนสุโขทัย และบางทีชื่อทุ่งยั้งนั้นเองจะเป็นนิมิตให้เกิดมีพระแท่น เป็นที่พระพุทธเจ้าประทับยับยั้ง เมื่อเสด็จผ่านมาทางนั้น ในทางตำนานมีคติเชื่อว่าพระพุทธเจ้าได้เสด็จยังประเทศต่างๆ ภายนอกอินเดียด้วยอิทธิฤทธิฌานสมาบัติ และได้ประดิษฐานเจดีย์หรือตัดพยากรณ์อะไรไว้ในประเทศเหล่านั้น เป็นคติที่เกิดในลังกาทวีป และประเทศอื่นก็ได้รับเอาไปเชื่อถือด้วย จึงเกิดมีเจดีย์วัตถุ และพุทธพยากรณ์ที่อ้างว่าพระพุทธองค์ได้ทรงประดิษฐานเจดีย์ไว้มากบ้างน้อยบ้างทุกประเทศ เฉพาะเมืองไทยมีปรากฏในพงศาวดารโดยลำดับมาว่า พบรอยพระพุทธบาทณไหล่เขาสุวรรณบรรพต เมื่อรัชกาลพระเจ้าทรงธรรม รัชกาลพระเจ้าเสือได้เสด็จไปบูชาพระพุทธฉายณเขาปัทวี และพระเจ้าบรมโกศเสด็จไปบูชาพระแท่นศิลาอาสน์
ค่อยลงตรงนี้เนาะ
ภายในวัดพระแท่นศิลาอาสน์จะมีตำหนักรัชกาลที่ 5 ตำหนักพระเจ้าตากสิน และเสาหลักเมืองจำลองของเมืองอุตรดิตถ์ให้ท่านได้กราบสักการะกัน
ไหว้ก่อนขอโทษก่อนขอโทษก่อนเร็ว
ทางซ้ายมือนะครับเดินมาทางซ้ายมือนะครับมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนแผ่นทองนะครับดอกไม้ธูปเทียนแผ่นทองนะครับของวัดทั้งนั้นนะครับตามกำลังศรัทธานะครับ